ฝนตก นี่หอมแบ่ง หูเสือ ใบชะพูขึ้นแทรกเข้าไป นี่เอามาจากชะอำหูเสือ อันนี้ ผักแป้น ผักแป้น แล้วก็ต้นนี้มาจากชะอำ กล้วย กล้วยหอม ติดมากิ่งเล็กๆ แค่นั้นแหละ เอามาจากชะอำเมื่อคราวไปส่งแม่ครั้งที่แล้ว นี่ก็ต้นกล้วยหอม อันนี้พริกกะเหรี่ยง อยู่ข้างล่างติดไหมลูกเยอะเหมือนกัน ตัดไปบ้างแล้ว แล้วก็เด็ดพริกไปกิน มะกรูด มะกรูด อันนี้พริกขี้หนู ติดพริกขี้หนูดกเลยต้นนี้ เต็มเลย เด็ดไปกินไม่ทันแล้ว นี่พริกขี้หนูอีกต้น นี่ก็ตัดกิ่งมันหักก็ตัดเหลือแค่นี้ เด็ดใบแก่ๆออก บ้าง มีแก้วมังกร เริ่มแตกแล้วนี่ แก้วมังกรก็มาจากชะอำ นี่ ที่ให้ดูนี่แหละรอยกำแพงที่มันร้าวนี่แหละ นี่รอยกำแพงนี่ นี่ ตรงนี้หัก หักบน ที่น่ากลัวคือบ้านหลังนี้เนี่ย ที่ใช้ร่วมกันเนี่ยนี่ ดูสินี่ หักข้างล่างเห็นไหม ไอ้ยะ รอมันล้มนี่แหละ ทำทีเดียว จะแก้ไขดึงมาก่อนก็ไม่อยู่ ล้มก่อนแล้วค่อยคุย ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นที่รู้จักกันก็ต้องแจ้งกันไป เตย ถ้าทำกำแพงก็ต้องย้ายต้นเตย วาสนาตัวนี้ต้องตัดทิ้งมั้งเนี่ย ต้องตัดทิ้งว่าต้องทำเสาทำกำแพง เตยสองต้นนี้ที่ริมกำแพงกับต้นนี้ต้องย้าย ตรงนี้ย้ายลำบาก ต้นนี้ปลูกในหลุมเจ้าเดีย หลุมเจ้าเดียตรงนี้พอดี อันนี้อยู่ในกระถางเวลาเตยต้นนี้ นี่ติดกับดินมันนะเนี่ย ติดมากับต้นสะระแหน่ ที่มาจากชะอำโตแยกมาลงปลูกนี่โตแล้ว นี่หูเสืออีกต้นหนึ่ง เคยเห็นมะละกอขี้นกไหม ขี้นกขี้หนูเนี่ย มันขึ้นอยู่ตามนี้แหละ แล้วขุดแยกออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมะละกอเนี่ย มันขึ้นอยู่ตามเนี่ย ปล่อยพอโตแล้วก็มาแยกใส่กระถางไว้ ต้นนี้ก็ใช่เนี่ย ตัวนี้แยกใส่กระถางมาแยกมาลงตรงนี้แล้ว ไม่ได้มาเม็ดมาโรยมันขึ้นมาเอง นกหนูกินมาแล้วก็มันใส่ไว้นี่ ตำลึงตำลึง ดวนฝนกำลังงาม ขึ้นแล้ว นี่ ตำลึง นี่แล้วก็มีมะระขี้นกนี่ นกมาขี้ไว้จริงๆย้ายมาปลูกตรงนี้ มันไม่ขึ้นอยู่ตรงต้นพริกนู่น เลยย้ายมาปลูกนี่มะระ ตะไคร้เนี่ยมาจากชะอำ แตกใบเขียวแล้ว นี่ต้นยอที่ตัดไว้ เหลือไว้ให้มันแตก ต้นยอต้นยอ นี่ก็ชาพูอีกดวงหนึ่ง นี่แหละ ทำอย่าง ฝนตกเยอะนี่ไม่งาม เนี่ยต้นเข็มญี่ปุ่นเนี่ยกลัวราก มันเน่าเนี่ยน้ำมันผ่านพอดีเนี่ย ตกเซาะไหม นี่เศรษฐีเรือนนอก นี่ ว่าต้นดาวกระจายเนี่ยมันขึ้นอยู่ในสะระแหน่เนี่ย แยกไปปลูก พริกกะเหรี่ยง มะกรูดพริกขี้หนู ครับไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ